มีฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะ ขนาดหน้าจอเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว เวลาที่เราเขียนนะ มันจะแบบฟิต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  มีความรู้สึกว่าคล้ายกับการเขียนบนกระดาษ เนี่ย เราวางมือแบบนี้เลยนะ วางที่หน้าจอได้นะครับ แต่พอเราเลือกโหมดกระดาษสี ฟืบ ดู ยู ไอ ของเขา โอ้โห เป็นไง TCL ไม่ได้มีแค่ทีวี แอร์ หรือว่าตู้เย็น แต่เขายังมี TCL Mobile จำหน่ายสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในราคาคุ้มค่า <laughs> วันนี้นะ ผมจะมานำเหนอเลยนะทุกคน นำเหนอเลยนะ นี่ TCL NXTPAPER 11 plus หูตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ มาดูที่ตัวเครื่องนะ นี่ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วดูที่หน้าจอนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดฟิล์มแบบด้านนะ หน้าจอเขาเป็นแบบนี้เลยนะ เวลาที่เราเขียนหน้าจอเนี่ย ถ้าเราฟังดีๆนะ มันจะมีแบบฟืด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  ให้สัมผัสเหมือนกับว่าเขียนบนกระดาษ แล้วก็เขียนไม่เป็นรอยด้วยนะ หน้าจอถนอมสายตา ลดแสงสะท้อน ที่สำคัญนะ หน้าจอสีสดมาก เพราะว่าตัวนี้มีเทคโนโลยี NXTPAPER สี่จุดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุด รอบนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ย อัปเกรดมาเรียกว่าหลายด้านนะ มีฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะช่วยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นแปลภาษาอัตโนมัติ เปลี่ยนเสียงเป็นข้อความ ปรับหน้าจออัตโนมัติเป็นต้น สำหรับสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ ตัวนี้ใช้ชิปของ MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ สองจุดสอง เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบต แปดพัน มิลลิแอมป์ รองรับ พี ดี Charge สามสิบสาม วัตต์ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอ <laughs> เขายังมี TCL T-Pen Stylus มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถมให้ด้วย ยังไม่พออีก เขายังมีเคส flip cover มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้เราอีกหนึ่งอัน โอ้โห เรียกว่ารอบนี้คุ้มแบบจัดเต็มเลยนะ ดูเคสนะครับ มีขาตั้งแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ด้านบน อ่า ที่ด้านบนนะ ก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ไมค์ อ่า มีไมค์อยู่สองตัวนะครับ ปุ่ม NXTPAPER หรือว่า NXTPAPER Key มาที่ด้านซ้าย ที่ด้านซ้ายจะมีลำโพงสองตัว ที่ด้านขวามีลำโพงอีกสองตัว รุ่นนี้ลำโพงสี่ตัว พร้อมระบบเสียง ดี ที เอส Enhanced Audio แล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C ในส่วนของด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ มาที่หน้าจอขนาดหน้าจอเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความละเอียด สองจุดสอง เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน ดูขอบของเขานะ ขอบไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมวัดได้ ศูนย์จุดแปด เซน ขอบคือเล็กใช้ได้ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้จะเป็น fix focus ในส่วนของกล้องหลังเนี่ย แปด ล้านพิกเซลเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น auto focus แล้วก็ไฟแฟลช เดี๋ยวมาดูเคสที่เขาแถมให้เราก่อนนะครับ เนี่ยเขาจะมีช่องวางแบบนี้เลยนะ เวลาที่เราวางนะ เห็นไหม เนี่ยฐานจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ทำให้รู้สึกว่ามันมั่นคง ลองดูนะครับ เปิด นี่มีเซ็นเซอร์นะทุกคน อ่า เห็นไหม โอ้ ใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วก็มาที่ TCL T-Pen Stylus เวลาที่เราเขียนนะ มันจะแบบฟิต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 อย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าคล้ายกับการเขียนบนกระดาษ โอ้โห feeling ดีมาก นี่ ดูดิ โอ้ยสัมผัสดีอ่ะ อันนี้ผมลองกดแรงๆนะ ลองเอาแบบเบาๆนะ ดู ในส่วนของปากการองรับแรงกด สี่พันเก้าสิบหก ระดับ มาที่ Next Vision ก็คือด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้เปิด Next Vision ด้านขวาเนี่ยคือเปิด Next Vision สีที่ได้นะ สีจะสด อันนี้ผมแนะนำเลยนะ แนะนำให้เปิดไว้นะครับ แล้วก็มาที่อัตรา refresh นะครับ เห็นไหม นี่ตรงนี้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาดูที่การขยายแรมนะครับ แรมของตัวเครื่องเนี่ย แปด กิก สามารถขยายแรมเพิ่มได้อีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย สามารถปิดได้ แบบนี้ แต่ในรีวิวนี้เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะ แรม แปดบวกแปด ความจุของตัวเครื่องที่ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งเกมแล้วก็แอปบางส่วนไว้นะ ในส่วนของเกมเนี่ย เห็นไหม แปดสิบสี่ กิก เกมเดี๋ยวนี้กินพื้นที่มากเลยทุกคน มาที่อุปกรณ์ของฉัน ตัวนี้ TCL NXTPAPER 11 plus เวอร์ชันของ Android สิบห้า นี่นะครับ Android สิบห้า RAM แปดบวกแปด ซี พี ยู MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย ที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิก Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดของหน้าจอ สองพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ความจุของแบต แปดพัน มิลลิแอมป์ กล้องถ่ายรูปด้านหน้า แปด ล้าน ด้านหลัง แปด ล้าน พื้นที่ NXTPAPER ก็จะมีให้เราเลือกโหมดทั่วไป โหมดกระดาษสี โหมดกระดาษหมึก เสียงการสลับโหมด อันนี้เปิดไว้ ปุ่มและเสียงของ NXTPAPER ก็คือปุ่มนี้ นี่ นี่ก็คือปุ่มที่ด้านบนตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนเขาก็จะมีให้เราตั้งนะครับกดครั้งเดียวกดสองครั้งแล้วก็กดค้างดูนะครับกดครั้งเดียวเห็นไฟไหม ก็จะมาที่โหมด NXTPAPER ตอนเนี้ยเราใช้เป็นโหมดทั่วไปใช่ไหม แต่พอเราเลือกโหมดกระดาษสีดูนะ ฟืบดู ยู ไอ ของเขา โอ้โหเป็นไง อันนี้คือโหมดกระดาษสี นี่ยังไม่พอกด ดูตรงนี้นะโหมดกระดาษหมึก ฟืบเห็นไหม ก็จะเป็นแบบขาวดำนะ โอ้โหเป็นไงนี่ ดูใช้งาน ถ้าเราเข้าเฟซมานะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ดูอ่ะผมเปลี่ยนโหมดให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูกระดาษสี ฟืบ โอ้โห ชอบ ยู ไอ เขามากเลยอะเรียกว่าเป็นโหมดถนอมสายตาด้วยนะทุกคน ดูนะครับ สีก็จะไม่สดมาก นี่ ดีไหม กดปุ๊บ เปลี่ยน อ่าอ่าผมใช้โหมดทั่วไปนะครับฟืบ <laughs> ดูดิ พอมาเป็นโหมดทั่วไปนะสีสวยสด นี่กดค้าง กดค้างคือเปลี่ยนโหมดนะครับก็จะแบบว่าวนลูปไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆถ้ากดสองครั้งจึ๊กๆก็จะเป็นทางลัดอีเมลสรุปงานแผนกิจกรรมคำเชิญเขาล่างการแจ้งเตือนประชุมคราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียลกันก่อนนะ ไหนๆก็มาแล้วนะอ่าโซเชียลเข้าใหม่นะดูเฟซ refresh rate หน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ เรียกว่าปัดกันแบบลื่นๆมีหน้าต่างลอยนะครับแบ่งหน้าจอได้อ่ะหน้าต่างลอย นี่นะ หน้าต่างลอย อันนี้แบ่งสองหน้าจอ ปรับได้ แนวนอนบ้าง อ่ะอันนี้แนวนอนนะครับ แนวนอนก็ปรับได้ โอเคสำหรับ YouTube นะครับสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate หรือว่าความละเอียดแบบ สอง เค อ่ะมาดูกัน ขยายจุ๊บอ่า อันนี้อัตราส่วนหน้าจอ สามต่อสอง นะครับ เป็นยังไงบ้าง ความละเอียด สอง เค นี่คือลื่นๆเนี่ยมาดูอีกคลิปหนึ่งกันบ้างคลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด สอง เค นะ นี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate เป็นยังไงบ้าง ลื่นไหมดูไม่สะท้อนเงาด้วยเห็นไหมรุ่นนี้เรียกว่าลดแสงเงาสะท้อนน่ะเนี่ยไอ้ส่วนที่ดำๆเห็นไหมเมื่อกี้เรียกว่าลดแสงสะท้อนดีกว่าเดี๋ยวมาทดสอบ TCL T-Pen Stylus กันบ้างอ่าดูหัวปากกาก่อนนะนี่จะเป็นแบบนี้มีปุ่มกดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้คือ กดเบา เห็นไหมอันนี้กดเบานะอันนี้ผมกดเข้ม ดูดิ เรียกว่าได้ฟีลลิ่งมากเลยอ่ะอ่ะกดเบา เข้ม วางมือได้นะเนี่ยเราวางมือแบบนี้เลยนะ วางที่หน้าจอได้นะครับ อ่ะอย่างนี้อ่ะ โอ้โหนี่ปลาย แล้วก็แรงเงา โอ้โหเป็นไง ฟีลลิ่งดีมากทุกคนอ่าเดี๋ยวลองเป็นอ่านี่ปากกาไหม อื้อหือเรียกว่าฟีลลิ่งการเขียนเนี่ยคือดีเลยนะ อื้อหือ อ่าระบายสีหน่อย หืม ดีไหม เวลาที่ผมเขียนแล้วกดแรงๆเนี่ยหน้าจอไม่ได้เป็นรอยเลยนะทุกคนสวัสดี ทุก คน เด <laughs> อันนี้ทดสอบให้ดูว่าวางมือได้วางมือเขียนได้มีแรงกดหนักเบานี่เบาเนี่ยหนัก ดูที่หน้าจอ เห็นไหม ไม่มีรอยปากกามีแต่รอยมือจับ <laughs> ดูดิ เนี่ยไม่มีรอยปากกาเลย เขียนได้แบบสบายๆเลยนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการดูหนังสำหรับ Netflix เนี่ยตัวนี้สามารถดูได้ที่ Full เอช ดี นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกด้วยนะถ้าแพ็กเกจที่เราเลือกเนี่ยสามารถดู Full เอช ดี ได้ตัวนี้รองรับคราวนี้มาดูในส่วนของ Netflix กันบ้าง คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี
You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop.
ใช่พี่ แต่องค์เนี้ย ระดับดาราฮอลลีวูด
อะไรมันจะขนาดนั้น
ก็พยายามยกถาดออกมานะครับ เพื่อที่จะให้กระทะขนมครกเนี่ยมันเย็นลง
ขอแค่ข้ารับเอาพลังของดาบมาได้ก็พอ
อาเจ๊ ส่งของนะ ลาเบล ลาเบล แล้วน้องชื่ออะไร ไม่ได้ทำงาน
ไปเลยลองอีกทีดิ
มาดูในส่วนของเรื่องเสียงกันบ้างสำหรับลำโพงเนี่ยรุ่นนี้ให้ลำโพงมาสี่ตัว เราสามารถเปิดเสียงดังได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียงที่ผมฟังดูนี่คือดีใช้ได้เลยนะ เหมาะสำหรับเอามาดูหนังฟังเพลงมากทุกคน
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
อยู่ที่นั่นเธอคงได้พบคนมากมาย และคงได้เจอได้เจอ
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
มันพยายามตามรักสามชายแต่สุดท้ายดันมาเกย ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งความรู้สึกลึกซึ้งก็เกิดขึ้นมาโดยทัน
โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ไหม เรียกว่าเอามาดูหนังฟังเพลง เล่นเกมโซเชียล สบาย ก่อนที่จะมาทดสอบเรื่องเกม เดี๋ยวมาดูคะแนน AnTuTu กันแป๊บหนึ่ง สำหรับคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบได้นะ ตัวนี้จะอยู่ในเรท สามแสนเจ็ดหมื่น คะแนน ซี พี ยู หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Helio จี หนึ่งร้อย นะครับ จี พี ยู หกหมื่นสามหมื่น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง เมม แปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ ยู เอ็กซ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สำหรับ Storage Test นะครับ ตัวนี้จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้จะเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็มาที่ Multi Touch Test สามารถทัชพร้อมกันได้ สิบ จุด เดี๋ยวไปดูในส่วนของการเล่นเกมกันต่อเลย มาที่ อาร์ โอ วี ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ผมจะปรับสูง แล้วก็ frame rate เปิดสูง อ่ะ ตามนี้เลยนะ อืม ไปไหนจ๊ะ แล้วคุณดูที่หน้าจอนะ โอ้โห หน้าจอเรียกว่านวลนะครับ นวลตามาก เรียกว่าลดแสงสะท้อนหน้าจอด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ เมื่อกี้ frame rate ที่ดูทันนะ สี่สิบหก มาที่ พับ จี Mobile มาดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับ อ่า ผมไล่ให้ดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกลื่นไหล frame rate สูงสุด อ่ะ ลุย มาที่ พับ จี Mobile ในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมปรับลื่นไหล frame rate สูงสุด แล้วก็ในส่วนของ gyroscope รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ลำโพงคือสะใจนะทุกคน จากที่เล่นมานี่หน้าจอสีสวยเหมือนกันนะ ดูดิ อืม สำหรับ Genshin Impact เนี่ย ผมปรับคุณภาพกราฟิกต่ำสุด แล้วก็ frame rate สามสิบ ต้องบอกว่าอย่าง Genshin เนี่ย เกมกราฟิกหนักมากนะครับ อันนี้ลองทดสอบให้ดูนะว่าไหวไหม มาทดสอบกับบอสดูบ้าง มีอะไรก็ใส่ๆไป และนี่ก็คือในส่วนของการทดสอบเล่นเกมนะครับ
Try to remember the steps this time.
เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการปลดล็อกอุปกรณ์เนี่ย ก็จะเป็นการสแกนใบหน้า อ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยนะ เดี๋ยวมาลองไม่เอาใบหน้าเข้าดูนะ ก็จะไม่เข้า เห็นไหมไม่เข้า พอเอาใบหน้าเข้า นี่ ติดเลย ก็สแกนเร็วอยู่นะ มาดู เอ ไอ แปลอัจฉริยะต้องบอกว่าตอนนี้เขายังไม่รองรับภาษาไทยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เกาหลีใต้ก็แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดู นี่ อันนี้ผมเลือกเกาหลีใต้นะครับ วิธีใช้งาน อ่ะคำแปล อ่ะลองดูนะ
How are you today?
오늘 하루 어떠신가요?
I want to go on a trip. Can you take me there?
여행을 가고 싶어요. 저를 데려다 주실 수 있나요?
Thank you very much.
정말 감사합니다.
การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือฟากหนึ่งเนี่ยของเรา ฟากหนึ่งของคู่สนทนา เราก็พูดไปแล้วก็มันก็ขึ้นให้เขาพูด พอเขาพูดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะมาออกที่เราตรงนี้ อันนี้ก็คือ เอ ไอ แปลอัจฉริยะ เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งอัน อันนี้ก็คือบันทึกเสียงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้คือภาษาต้นทาง นี่นะครับ แล้วก็ปลายทางเนี่ย อันนี้มีภาษาไทย แล้วก็ใครต้องการภาษาไหนก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ระบบเนี่ยก็จะแปลขึ้นให้เราตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ
Hey, who's this? Some new company? Yeah, I thought we'd try them out.
New company, Thunder Express. First day today, Thunder are a Thai company, fast as lightning. We're all brothers and sisters here.
ก็คือเขาได้ยินเสียงเนี่ย เขาก็จะแปลให้เราแบบเรียลไทม์ แล้วก็มาที่ตรงนี้ บันทึกเสียงช่วยจำอัจฉริยะ
Hey, who's this? Some new company?
ซึ่งถ้าเราบันทึกเสียงเกิน สอง นาที ระบบก็จะถอดเสียงให้เราประมาณแบบนี้เลยนะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดูน่าสนใจนะครับ มาดูในส่วนของ Google Meet กันบ้าง กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล Fix Focus นะครับ ผมลองปรับเบลอดูนะ นี่คือเบลอระดับที่หนึ่ง เบลอระดับที่สอง เดี๋ยวลองใส่ background ดู อ่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือใส่ background นะครับ อืม ได้นะ กล้องหน้า แปด ล้านนี่ก็ชัดเจนอยู่นะ นี่ โอ้โห เป็นไง ใช้ได้ไหม กล้องหน้า แปด ล้านนะทุกคน ก็เรียกว่าสามารถเอามาใช้งานจริงได้ ใช้ได้เลยนะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ TCL NXTPAPER 11 Plus น่าสนใจไหม ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขายังมี TCL T-Pen Stylus มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถมให้ด้วย เขายังมีเคส Flip Cover มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้เราอีกหนึ่งอัน เรียกว่ารอบนี้คุ้มแบบจัดเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะ สำหรับช่องทางออฟไลน์ สามารถหาดูได้ที่ร้านบานาน่าทุกสาขาทั่วประเทศ และนี่ก็คือ TCL NXTPAPER 11 Plus